คนที่คิดว่าตัวฉลาดพอที่จะตบตาคนอื่นให้หลงนิยมชมชอบโดยไม่คำนึงถึงสภาพจิตใจของตัวเองก็มีสภาพคล้ายกัน อี พี ที่แล้วเนี่ยนะครับน้องทีมงานบอกว่า นั่งฟังเนี่ยนั่งฟังผมอัดเนี่ยนะเขาบอกว่าเหมือนแบบผมบอกไปแล้ว อี พี ที่แล้วนะตอนตอนจะจบว่าเหมือนโดนนวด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 แล้วก็สุดท้ายตบหัวนะตบหัวหัวทิ่มเลยว่าโอ้ชิบหาย <laughs> แล้วน้องทีมงานบอกว่านะเหมือนแบบว่า กอดคอมาดีๆเดินมาด้วยกันเออนะเราต้องทำตัวในของเราให้ดีเผลอแป๊บเดียวเอามีดกระซวกโฟะ เลือดทะลัก <laughs> นะ อี พี ที่แล้วแล้วลองลองย้อนกลับไปฟังอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับเออเห็นไหมนกยังเห็นด้วยเลยดังเก๊ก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 อยู่เนี่ย <laughs> นกอะไรร้องเก๊กเก๊กวะ <laughs> อยู่ธรรมชาติมากนะ <laughs> มีเสียงใหม่ให้มันแล้วอ่ะมาต่อกันนะครับ คราวที่แล้วจบไปว่าอะไรนะ จบไปว่าแต่งตัวไปยังค่ำอ่ะแต่ไม่ได้แต่งความเป็นลูกให้ดีความเป็นเมียให้ดีเนี่ยนะมันก็เท่านั้นแหละคือแต่งนอกอ่ะไม่แต่งใน นะครับ ต่อเนาะนึกถึงเรื่องโรงหนังสมัยนี้หนังกำลังเฟื่องโรงลิเกโรงละครซบเซาไปหมดเพราะสู้โรงหนังไม่ไหวแต่ในจำพวกโรงหนังด้วยกันดีเป็นบางโรงบางโรงก็ไม่ดีขาดทุนขาดรอนป่นปี้เพราะคนเราไม่นิยมดู เขาว่าหนังไม่ดีเจ้าของโรงก็พยายามลงทุนแต่งหน้าโรงให้อย่างโก้ทาสีเขียนลายตัวโรงเสียใหม่แล้วก็โฆษณาทั้งทางวิทยุทั้งทางหนังสือพิมพ์บอกว่าได้ปรับปรุงโรงใหม่แล้วบ้างอากาศเย็นดีบ้างจอดรถสะดวกดีบ้างแล้วแต่จะว่าแต่เท่าที่สังเกตดูแล้วแก้ไม่ตก เวลานี้ทำท่าจะเป็นไม้ไปหลายโรงหาคนดูไม่ได้บางทีโรงเกือบจะไม่ต้องเสียค่าโฆษณาเลยบอกแต่กำหนดฉายก็มีคนไปยื้อแย่ง ซื้อตั๋วกัน นี่แหละท่าน เรื่องของโรงหนัง เอาล่ะท่านเองก็เคยรู้เคยเห็นมามากแล้วถ้าหากจะมีใครถามว่าที่ว่าหนังดีหรือหนังไม่ดีนั้นมันอยู่ที่ไหนท่านจะตอบเขาว่าอย่างไรมันจะดีไม่ดีก็อยู่ที่โรงหนังละสิหลายคนคงจะตอบว่าอย่างนี้แล้วคำตอบอย่างนี้ท่านคิดว่าถูกต้องเรียบร้อยดีแล้วหรือที่จริงถ้าจะให้ถูกก็พอได้แต่จะเอาเป็นว่าเรียบร้อยแล้วเห็นจะยังไม่ได้คือคือถูกไม่สุด ที่ตอบว่าหนังไม่ดีหรือดีอยู่ที่โรงหนังอย่างนี้ตรงกับที่ชาวบ้านเราชอบพูดกันว่าหนังโรงนั้นดีหนังโรงนี้ไม่ได้เรื่องคือเอาตัวโรงเป็นเกณฑ์ที่ตอบนี้ถูกสำนวนชาวบ้านแต่ไม่ถูกตามความจริงคำตอบนั้นชวนให้เข้าใจว่าตัวโรงที่ก่อด้วยอิฐหรือสร้างด้วยไม้นั้นเป็นที่อยู่ของหนังหนังจะดีไม่ดีอยู่ที่โรงแต่ความจริงแล้วคนที่เขาแห่ไปดูหนังนั้นเขาไม่ได้ไปดูตัวโรงกันสักหน่อยเขาไม่ได้ดูตรงที่ว่าโรงหนังนั้นทำด้วยอะไรทาสีอะไรมุงด้วยอะไรมีประตูหน้าต่างกี่ช่องกี่บานเปล่าเลยพอไปถึงโรงหนังเขาก็ซื้อตั๋วเสร็จแล้วเข้าไปยัดเยียดกันอยู่เต็มในโรงหนังนั่งหันหน้าไปทางเดียวกันแล้วเพ่งสายตาไปสู่จุดเดียวกันคือที่แผ่นขาวๆสี่เหลี่ยมซึ่งเขาขึงไว้สุดทางด้านหนึ่งแผ่นนี้เขาเรียกว่าจอหรือจอหนัง คือต้องเข้าใจก่อนนะว่าเราอาจจะฟังคำบรรยายอย่างนี้ปุ๊บอะไรวะมันตื่นเต้นตรงไหนว่าจอหนังโรงหนัง สมัยนู้นหกสิบปีก่อน เห็นป่ะหกสิบปีก่อนมันมันเป็นเรื่องใหม่ไง สมัยนี้ของเราก็ไม่พูดกันแล้วเรื่องโรงหนังพูดเรื่อง Netflix อย่างเดียวใช่ป่ะ ทำด้วยผ้าก็มีทำด้วยผนังปูนเฉยๆก็มีทราบว่าทำด้วยแผ่นเงินก็มีเล็กก็มีใหญ่ก็มีนี่แหละคนตั้งพันที่เสียค่าผ่านประตูเข้าไปยัดเยียดกันอยู่ในโรงหนังเขาไปดูที่จอนี้ทั้งนั้นเพราะเรื่องต่างๆที่เราอยากดูมันออกมาที่นั่นเขารบกันเขารักกันเขาฆ่ากันเขาโกงกันเขาแสดงวีรกรรมต่างๆออกมาที่จอทั้งนั้นส่วนที่ตัวโรงหนังจริงๆไม่เห็นจะมีอะไรที่จะต้องเสียสตางค์ค่าดูท่านเห็นแล้วใช่ไหมว่าคำตอบเดิมที่ว่าหนังดีไม่ดีอยู่กับโรงนั้นผิดไปหน่อยแล้วดูกันเข้าจริงกลายเป็นว่าดีไม่ดีมันอยู่ที่จอ ถ้าเช่นนั้นหนังดีไม่ดีอยู่ที่จออย่างนั้นหรือ ถ้าเขาถามซักเข้าไปอีกจะเอาความจริงกันละท่านจะตอบว่าอย่างไร จะว่าหนังดีไม่ดีอยู่ที่จอก็ไม่ใช่อีก ที่จอจริงๆก็ไม่มีอะไรพื้นที่สี่เหลี่ยมขาวๆเฉยๆเท่านั้นเองไม่มีรูปภาพอะไรทั้งสิ้นจออันเดียวใช้ฉายหนังได้ตั้งร้อยตั้งพันเรื่องฉายก็จนจอขาดนั่นแหละวันนี้ฉายหนังบู๊พรุ่งนี้ฉายหนังเพลงมะรืนฉายหนังชีวิตจอเก่านั่นเองไม่ใช่ว่าเปลี่ยนเรื่องก็ต้องเปลี่ยนจอกันใหม่นะไม่ใช่เพราะว่าจอจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรในจอนั้นไม่มีหนังแน่ส่วนรูปต่างๆที่เราเห็นบนจอนั้นมันมาจากที่อื่นโน่นมันอยู่ในฟิล์มโน่นเขาคดเขาโกงกันอยู่ในฟิล์มเขาฆ่าเขาฟันกันก็อยู่ในฟิล์มกอดจูบกันก็อยู่ในฟิล์มบทบาทต่างๆที่เราเห็นที่จอความจริงมาอยู่ในฟิล์มแล้วแต่มันแสดงออกมาให้เราดูที่จอเท่านั้นตัวจอเขาขึงไว้ที่โรงหนังอยู่กับโรงเป็นของเจ้าของโรงแต่ฟิล์มเป็นวัตถุชนิดหนึ่งแผ่นใสๆบางๆยาวๆม้วนเก็บเข้าไว้ในกล่องโดยทั่วไปแล้วคนดูไม่ค่อยเห็นฟิล์มถ้าเห็นก็ดูยากหน่อยว่าในฟิล์มนั้นเป็นรูปสัตว์หรือรูปคนแล้วเป็นคนดีหรือเลวก็ดูยากแต่พอฉายใส่จอเท่านั้นแจ๋วเลยความซื่อความโกงมันออกหมดรวมความโดยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดว่าหนังดีไม่ดีอยู่ที่ฟิล์มเจ้าของหนังจะร่ำรวยหรือล่มจมก็อยู่ที่ฟิล์มนั่นแหละ นั่นเราดูหนังโรงนอก ทีนี้เชิญย้อนเข้ามาดูหนังโรงในดูบ้าง หนังโรงนอกนั่นคนอื่นเขาตั้งคนอื่นเขาจัดการคนอื่นเขาขาดทุนคนอื่นเขาได้กำไรแต่หนังโรงในเป็นของเราแท้ขาดทุนกำไรอยู่ที่เราเองทั้งสิ้น ว้าว ตัวคนเราแต่ละคนแต่ละคนนี่แหละคือโรงหนังเป็นโรงโรงคนหนึ่งก็โรงหนึ่งสำคัญยิ่งกว่าโรงหนังที่สร้างด้วยอิฐด้วยปูนเสียด้วยซ้ำนั่นมาโรงหนังแห้งแต่ตัวคนเรามันโรงหนังสดโอ้โหนี่แหละโรงที่หุ้มด้วยหนังสดๆนี่สำคัญนักหนังแห้งถึงมันจะเสียมันก็ไม่เน่าไม่ส่งกลิ่นเหม็นเน่าร้ายกาจนักเมื่อย้อนดูตัวแล้วลองนึกโยงไปเปรียบเทียบกับโรงหนังที่พูดมาแล้วเปรียบเทียบกันได้สนิทเลยข้าพเจ้าได้กล่าวในบทก่อนแล้วว่าคนเราคนหนึ่งคนหนึ่งมีตัวอยู่สองชั้นตัวนอกได้แก่เนื้อตัวตัวในได้แก่ความเป็นหรือ being นะครับ ทีนี้เวลาดูถ้าจะดูความใหญ่ความเล็กความสูงความเตี้ยความอ้วนความผอมเขาดูกันที่ตัวนอกคือดูที่ร่างกายแต่ถ้าจะดูความดีความเลวความน่าเคารพความน่าดูถูกดูหมิ่นเขาดูกันที่ตัวในคือดูที่ความเป็นเป็นลูกดีไหมเป็นพ่อแม่ดีไหมเป็นผัวเมียดีไหมเป็นทหารดีไหมเป็นตำรวจดีไหมดีจนกระทั่งถึงว่าเป็นรัฐมนตรีดีไหม คือดูที่ความเป็นคล้ายกับโรงหนังทั้งโรงเวลาที่คนเขาดูเขาดูกันที่จออย่างนั้นเองร่างกายเนื้อตัวของเรานี้ถ้าจะเปรียบก็เหมือนตัวโรงหนังส่วนความเป็นที่เราเป็นนั่นเป็นนี่เปรียบกับจอหนังแล้วความดีความร้ายของคนอยู่ที่ไหนก็เหมือนกับเรื่องหนังอีนั่นแหละหนังดีไม่ดีอยู่ที่ในฟิล์มเมื่อเรื่องในฟิล์มดีเวลาฉายออกที่จอมันก็ดีถ้าเรื่องในฟิล์มเลวร้ายฉายออกมาที่จอมันก็เลวร้ายตามความดีความร้ายของคนเราอยู่ที่ใจใจนี่แหละคือที่อยู่ของความดีความร้ายดีร้ายซื่อคดมันอยู่ในใจก่อนแล้วเมื่อคนนั้นได้ครองความเป็นอะไรเข้ามันก็ฉายออกมาที่ความเป็น โอ้ใช่เลยนะ มันฉายออกมาที่ความเป็นนั้นให้คนทั้งหลายเห็นสมกับที่พระพุทธองค์ตรัสว่าเดี๋ยวนะผมขอ stop ตรงนี้ก่อน ความดีความร้ายความซื่อความคดมาอยู่ในใจคนก่อน เมื่อเราเป็นไปครองความเป็นอะไรเข้า ถ้าเราเป็นคนดี เป็นทหารก็ดีตำรวจก็ดีเป็นหมอก็ดีเป็นพระก็ดีเป็นคนก็ดีเป็นอะไรก็ดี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 หมดเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่เป็นดีหมดแต่ถ้าเราเป็นคนร้ายคนคด ไปเป็นหน้าที่อะไรเข้าก็คดหมดเพราะนั้นการที่คนเรามันด่าอาชีพเป็นอาชีพอาชีพนะ พระเลวตำรวจเลวทหารเลว นี่มันด่าตื้นมากเลย นะคนที่ด่าแบบนี้ได้อาการเหมารวมแบบเนี้ยนะบ่งบอกเลยนะว่าจริงๆแล้วพื้นฐานเนี่ยไม่ได้มีความเข้าใจอะไรตามความเป็นจริงเลย ความคิดเห็นล้วนๆใจไม่ได้ปรุงไม่ได้ทำให้มันดีมาเนาะเพราะนั้นแล้วเนี่ยคนที่ ทำงานในอาชีพต่างๆแล้วโดนด่าเหมารวมอาชีพเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ควรไปโกรธไปอะไรเพียงแต่ทำความเข้าใจว่า เขามีพื้นฐานทางใจที่แบบไม่ได้ลึกมากพอประมาณนั้น เนาะสมกับที่พระองค์ตรัสว่ามโนปุพพังขมาธรรมาสภาพอันดีร้ายทั้งหลายเกิดขึ้นในใจก่อนมโนเศรษฐามโนมยาสำเร็จอยู่ที่ในใจแล้วมนสาเจปะสันเนนะ ถ้าใจดีแล้วจะพูดจะทำอะไรก็ดีตามมนสาเจปะทุเถนะถ้าใจเลวร้ายเสียแล้วจะพูดอะไรทำอะไรก็เสียตาม พระพุทธพจน์นี้ยืนยันข้อความที่ข้าพเจ้ามาแล้วคือความดีความร้ายของคนมันเกิดที่ใจก่อนแล้วก็อยู่ในใจครั้นไปได้จอเข้ามันก็เลยฉายออกมาท่านผู้อ่านเคยเห็นมิใช่หรือความรู้ที่คนเก็บสั่งสมไว้ในใจตั้งแต่น้อยคุ้มใหญ่ ครั้นผู้นั้นได้ครองตำแหน่งความเป็นใหญ่อะไรเข้าความรู้นั้นก็ฉายออกมาให้คนทั้งหลายนิยมชมชอบมากมายในทำนองเดียวกันคนใจคดเก็บความคดโกงไว้ในใจเมื่อยังไม่ได้เป็นอะไรใครก็ไม่รู้ว่าคดแต่พอได้รับแต่งตั้งให้เป็นนั่นเป็นนี่เข้าความคดโกงต่างๆก็ฉายออกมา คนทั้งหลายก็พากันตำหนิติเตียนอย่างที่เรารู้เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้แหละ ขอซ้ำอีกทีเถอะเพื่อความเข้าใจฟิล์มหนังที่เก็บบทบาทต่างๆไว้แล้วไม่ว่าจะเป็นรูปคนรูปสัตว์รูปพระรูปโจรจนกระทั่งจุดด่างจุดดำที่มันมีอยู่ในฟิล์มเวลาถูกฉายออกจอมันก็ปรากฏตามรูปที่เก็บไว้นั้นส่วนที่คนดูจะเห็นชัดหรือไม่มันขึ้นอยู่กับแผ่นจอด้วยถ้าจอเล็กมันก็เห็นความดีความเลวแต่เล็กๆถ้าจอใหญ่มันก็เห็นความดีความเลวใหญ่ขึ้นเพราะจอใหญ่ภาพก็โตถ้าจอเลวราคาถูกๆความดีความเลวก็ไม่ชัดนัก ถ้าจออย่างดีราคาแพงมากความดีความเลวก็เห็นชัดเจนฉันใดก็ฉันนั้นความดีความเลวที่ผนึกอยู่ในใจเราจะฉายออกมาให้คนทั้งหลายเห็นชัดเจนเพียงใดขึ้นอยู่กับความเป็นหรือ being ด้วยถ้าอยู่ในตำแหน่งต่ำหน้าที่คับแคบเงินเดือนถูกเราก็เห็นความดีความเลวของเขาไม่สู้แจ่มชัดนักแต่พอดำรงตำแหน่งสูงหน้าที่กว้างขวางมีอำนาจใหญ่โตราคาเงินเดือนแพงๆความดีความเลวก็ฉายออกมาให้คนเห็นแจ่มแจ้งใหญ่โตเหมือนฉายหนังใส่จอกว้างอย่างนั้นเอง ด้วยเหตุผลดังได้เปรียบเทียบแล้วนี้ท่านจะได้เห็นแล้วว่าถ้าเราจะสร้างชีวิตของเราให้ผุดผ่องเป็นที่น่ารักน่าเคารพน่านิยมชมชอบเราควรจะสนใจปรับปรุงณจุดใดแน่นอนจุดสำคัญที่เราลืมเสียไม่ได้ก็คือที่ใจ คนบางคนคิดแต่จะหาสีใส่ตัวท่าเดียวไม่คำนึงถึงการปรับปรุงจิตใจด้วยพยายามซุกซ่อนเอาความชั่วร้ายเก็บเข้าไว้ในใจตัวโดยคิดทะนงใจว่าตัวฉลาดพอที่จะแสร้งทำกิริยาวาจาให้คนอื่นหลงรักหลงนิยมชมชอบนึกจะตัดตอนเอาดีแค่นี้ท่านผู้อ่านลองนึกภาพวาดดูก็แล้วกันถ้าสมมติว่านายคนหนึ่งริจะหากินทางสร้างหนังแกไม่ได้สนใจกับการถ่ายภาพเข้าฟิล์มเลยถ่ายทรงเดชโดยคิดว่าจะพยายามประดับหน้าโรงให้หรูๆตบตาคนให้เข้ามาดูได้ความคิดอย่างนี้เป็นคนคิดตื้นใช่ไหมคนที่คิดว่าตัวฉลาดพอที่จะตบตาคนอื่นให้หลงนิยมชมชอบโดยไม่คำนึงถึงสภาพจิตใจของตัวเองก็มีสภาพคล้ายกันตื้นนัก คิดไว้เสมอว่าตัวเรานี้เป็นของโรงหนังโรงหนึ่งโรงหนังสดของเรานี้จะมีคนนิยมชมชอบหรือเกลียดชังได้กำไรหรือขาดทุน สำเร็จอยู่ที่ใจล้วนๆนะนี่เป็นเรื่องของที่ได้ที่เสียนะครับก็คืออยู่ที่ใจล้วนๆเลยนะสรุปแล้วก็คืออยู่ที่ใจนั่นเองเนาะอันนี้น่าจะเป็นส่วนเกริ่นเดี๋ยวยังเกริ่นไม่จบนะยังเกริ่นไม่จบยังไม่เข้าเนื้อหาเลยเนี่ยนี่เกริ่นกันล้วนๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาต่อกัน อี พี หน้าแล้วกัน อี พี นี้ยาวแล้วนะครับแล้วพบกัน อี พี หน้าครับ